หนุมานข้างสักดา เขาก็ยุบ กับลิงเล็ก เอ๊ะ เจ้านี้ ฤทธิ์ชัยชัว ราวกับตัวเป็นเหล็ก แสนคงทน แต่ฟาดฟันมันหลายคนหาได้ไง ก็รับล้อ โลให้ไหล อยู่ไปมา มีฤทธิ์มากว่ายักษ์ซา เป็นลายเขา ทั้งรูปกายโอกคล้ายกับตัวเรา เป็นหนักหนา เลือกจะเป็นเท่าคงซา ใครผู้อื่น คิดแล้ว จึงหยุดยืนไม่ราวี ครั้งภาคีไต่ถามไปทันใด เอ๋ยโอเจ้านี้เป็นลูกใคร ชื่อไรหวา จึงมีหางเหมือนอย่างปลาหน้าเป็นลิง จงบอกความไปตามจริงเถิดพ่อเจ้า
มัจฉานุได้ฟังกล่าวที่ได้ทำ จึงบอกความไปตามที่จำได้ มารดาเราสอนไว้แต่ยาวมา ว่าหนุมานทหารพระรามราชาเป็นปิตุเรศ อันมารดาผู้เกิดเหตุคือแม่ นางสุพรรณมัจฉา หางของเราจึงเป็นหางปลาหน้า เป็นวานอน อันนามกรของเรานี้ชื่อมัจฉานุ ชนนีแต่งตั้งแต่เดิมมา ส่วนพญามยราชอสุราเจ้าบาดาล ท่านรักใคร่โปรดปรานในตัวเรา จึงสร้างสระโบกขรณีเป็นลำเงา ให้สำนัก เราจึงมีหน้าที่บริรักษ์ด่านกรุงไกร
หนุมาน ครั้นรู้ความ